เบส ลูกสาวสมรักคำสิงห์เล่าวินาทีเจอเจ้าหนี้โหดโทรมาขู่บุกบ้านทวงเงิน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเบส รักวนีคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์ดีกรีเป็นยูทูบเบอร์สาวที่กำลังมาแรงสุดๆ ปัจจุบันมีผู้ติดตามช่อง YouTube กว่า 4.62 ล้าน และการันตีความดังด้วยยอดวิวไม่ต่ำกว่า 1 ล้านครั้งต่อคลิป ล่าสุดเบสได้มาเปิดใจในรายการแฉ เล่าถึงการเป็นเสาหลักของครอบครัว และใช้หนี้ให้คุณพ่อบาสที่มีหนี้เยอะมาก ซึ่งคดีล่าสุดของคุณพ่อก็คือคดีหวย แต่ปัญหาที่ใหญ่ๆถึงขั้นโดนเจ้าหนี้สุดโหดโทรมาขู่เบส โดยเธอเล่าว่า เราก็เอาเงินไปโปะหนี้ให้พ่อส่วนหนึ่ง จะบอกว่าทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะเยอะมาก 10-20 ล้านได้ เพราะมีคดีหวยอะไรด้วย หนูว่าเยอะค่ะ แต่หนูทยอยให้เท่าที่ให้ได้ ช่วยเป็นเคสที่ใหญ่ เจ้าหนี้โหดๆ เคยถึงขั้นโดนโทรมาหาหนู ต้องจ่ายภายใน 6 โมงเย็นวันนี้ ไม่งั้นบุกถึงบ้าน เราก็กลัวว่าต่อรองว่าขอครึ่งหนึ่งได้ไหม หนูไม่ได้เป็นคนทำ พ่อเป็นคนทำ ขอช่วยครึ่งหนึ่ง หนี้ที่เขาบอกคือ 3 ล้าน หามาให้เขาภายใน 6 โมงเย็น เรื่องนี้เพิ่งจะเกิดเรื่องปีนี้เลย ต่อรอง 1.5 ล้านได้ไหม เพราะเราไม่ได้ทำหนี้ขึ้นมาด้วย ก็เกิดจากลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ ตอนแรกเขาไม่ยอม สักพักเขายอมวันนั้นเราจ่ายไป 1.5 ล้าน เขาบอกให้เวลาอีก 3 วัน พ่อก็หาไม่ได้ เราก็จ่ายอีก 1.5 ล้าน เคสนี้เป็นเคสที่น่ากลัวมาก ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยน่ากลัวมาก พ่อก็ไม่กล้าเข้าบ้าน กลัวโดนแม่และหนูว่า หนูก็ร้องไห้อยู่กับแม่ในห้องนอน วันนั้นเจ้าหนี้ไม่ได้เข้ามาบ้าน เพราะเราโอนไปแล้ว